สวัสดีค่ะ คลิปนี้สิพามาเบิ่งปลาดุกเนาะเพิ่งลงใหม่นะคะ แม่จอยลงเมื่อวันที่4เนาะอันนี้ก็วันที่8ได้5มื้อตอนซื้อมาน้อยแฮงนะคะ น้อยแฮงอันนี้300ตัวเนาะกะมีตายไปแน่แล้วนะคะ ประมาณ10กว่าตัวเพราะว่ามันมาจากเขามันน้อยแฮงเนาะตัวที่มันตายนะคะ มันสิเป็นตัวที่แบบ ตัวน้อยๆจ่อยๆหัวใหญ่ๆนะมันสิตายนะคะ มันบ่สมบูรณ์จากเขาเนาะ นี่ อันนี้ทั้งหมด300ตัวนะคะ น้ำปลาดุกน้อยนะคะเฮาลงใหม่นี้น้ำประมาณ3มื้อเปลี่ยน3มื้อเปลี่ยนครั้งนึงนะคะ3มื้อเนาะเปลี่ยนครั้งนึงเพราะว่าน้ำมันเน่ามันเสียแล้วมันสิบ่ค่อยกินอาหารนะคะปลาสิบ่ค่อยกินอาหารน้ำต้องใสอย่าขุ่นแห้งอย่าให้น้ำมันเน่าเนาะแล้วก็อีกอย่างปลาก็สิตายง่ายพร้อมนะคะ ถ้าน้ำมันเน่าเนาะ นี่น้ำก็บ่ต้องใส่หลายนะคะนี่เพราะว่า เอาแม่จอยเอาก้อนอิฐวางเนาะมันสิได้เข้าเวลานั้นมันเข้าไปเล่นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ให้มันท่วมก้อนอิฐก็พอแล้วเนาะสำหรับน้ำนะคะ เดี๋ยวเวลาให้อาหารเนาะ ปลาดุกน้อย กะคล้ายๆกันกับเฮาเลี้ยงลูกน้อยนี่แหละค่ะ เฮาต้องให้ บ่อยๆให้อาหารดุๆแต่ว่าอย่าให้หลายเนาะอันนี้มันเป็น เพราะว่ามันบ่สามารถกินเทื่อเดียวหมดที่เฮาเลี้ยงปลาแล้วมันเปลืองหัวอาหารน่ะเพราะว่าเฮาโยนให้เทื่อเดียวหลายๆแล้วปลากินบ่หมดมันก็เป็น เน่าลงไปในบ่อซื่อๆเนาะ เฮาต้องให้เวลาเฮาสังเกตนะคะเฮาให้นะคะสังเกตเบิ่ง นี่เป็นอาหาร ปลาดุกน้อยนะคะ นี่ เฮาโรยลงแบบนี้เนาะนี่ อันนี้แม่จอยเพิ่งให้ไปนะคะ นี่เฮาโรยลงแบบนี้ นี่เห็นบ่มันจะขึ้นมากินนะคะ ให้สังเกตเบิ่งแบบนี้แต่ถ้าว่าโรยแล้วมันนิ่งมันบ่มากินนะเฮาบ่ต้องโรยเฮาบ่ต้องให้เลยนะคะแต่สำหรับปลาดุกน้อยมันสิกินดุมันก็คือกันกับเฮาเลี้ยงลูกน้อยนะคะกินดุแต่ว่ากินบ่หลาย แต่ว่าให้ดุๆอ่ะมื้อนึงแม่จอยให้4เทื่อนะคะถ้าเป็นปลาดุกน้อยนะคะ เนี่ยก็สิโรยให้ประมาณนี้รอเบิ่งว่ามันกินหมดแล้วเฮาค่อยโรยให้อีกทีนึงนะคะ มันก็สิมากินแบบนี้ เพราะว่าถ้าหัวอาหารมันถึกน้ำแล้วมันยุ้ยมันบานมันยุ้ยแล้วปลามันสิบ่ค่อยกินนะคะมันสิกินแต่เม็ดน้อยๆที่เฮาโรยให้ใหม่ๆเห็นบ่อันนี้แม่จอยโรยรอบก่อนนะ โรยให้หลายแล้วมันกินบ่หมดมันบานมันสิบ่กินนะคะ มันสิกินอันใหม่ๆ วิธีให้อาหารวิธีนี้บ่เปลืองหัวอาหารพร้อมนะคะ นี่มันบ่เปลืองพร้อมแล้วก็อีกอย่าง มันบ่เฮ็ดให้น้ำเฮาเน่าไวพร้อม นี่เราต้องโรยให้แบบนี้ค่อยๆค่อยสังเกตเบิ่งนะคะ ถ้ามันมากินแบบนี้แสดงว่ามันกินดีนะคะ เราก็ค่อยๆโรยให้อย่าหว่านพึบที่เดียวนะคะ เพราะว่ามันสิกินบ่หมดแล้วมันก็สิกลายเป็นหัวอาหารเน่าในบ่อเฮ็ดให้น้ำเสีย เปลืองหัวอาหารเปลืองเงินเฮาพร้อมนะคะ ที่สำคัญเนาะ นี่ เห็นบ่คะมันสิกินเม็ดใหม่ๆที่เฮาโรยลงไป ถ้าเม็ดตัวใดมันอยู่ในน้ำดนเปื่อยยุ่ยแล้วมันสิบ่กินเห็นบ่มันบานมันเปื่อยแล้วมันสิบ่กิน มันสิกินเม็ดใหม่ๆเฉพาะที่เฮาโรยลงไปให้นะคะ อันนี้เป็นเทคนิคของ การเลี้ยงปลาดุกของแม่จอยนะคะแม่จอยสิบ่ให้หัวอาหารโรยพึบทีเดียวบ่ว่าปลาใหญ่หรือปลาน้อยก็สร้างนะคะปลาใหญ่แม่จอยก็เฮ็ดแบบนี้แม่จอยสังเกตว่า ปลามันกินดีบ่ถ้ามันกินดีก็คือค่อยทยอยทยอยโรยให้แต่ถ้าโรยหัวอาหารลงไปแล้วมันนิ่งมันบ่กินแสดงว่ามันบ่ค่อยหิวแล้วค่ะมันสิบ่กินเฮาสิทิ่มหัวอาหาร เพราะว่ามันสิกินเฉพาะหัวอาหารที่ใหม่ๆที่เฮาโรยลงให้นะคะ ถ้ามันค้างอยู่ในบ่อแล้วมันสิบ่กินเห็นบ่เนี่ย คือกันกับเฮาเลี้ยงลูกน้อยนะคะ เฮาต้องนี่แบบนี้นะคะ ถ้าเฮาโรยทิ้งๆไว้ก็ได้นะคะ ถ้าไผบ่คิดว่า ต้องได้เปลี่ยนน้ำดุได้เปลี่ยนน้ำไวเพราะน้ำหัวอาหารมันเน่าเนาะมันก็ได้เปลี่ยนน้ำไวเปลืองหัวอาหารพร้อมเปลืองเงินพร้อม ซ้ำก็มาเอาเงินลงมาถิ่มลงน้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าโรยลงไปแล้วปลามันบ่กิน คือเป็นการเอาเงินมาถิ่มลงน้ำนะ แต่ถ้าเราโรยไปนี่เราก็ค่อยสังเกตว่ามันกินถ้าเนี่ยมันเริ่มบ่กินแล้วเราก็พอนะคะ บ่ต้องโรยเนาะ อันนี้เป็นเคล็ดลับที่แม่จอยเอามาให้ มาแชร์ให้นะคะ แล้วก็เวลาเห็นว่าการที่เราเปลี่ยนน้ำดุ3มื้อเปลี่ยนเทื่อนึงนะคะ มันสิเห็นให้ปลาใหญ่ไว เห็นบ่คะมันสิมาเล่นน้ำ คล้ายๆกับแบบธรรมชาตินะเวลาน้ำมันไหลมาเนาะปลามันสิมักนะคะ มันก็สิมาเล่นน้ำคล้ายๆว่าเป็นการกระตุ้นมันอีกอย่างนึงนะคะ นี่น้ำแค่นี้พอแล้วนะคะท่วมก้อนอิฐแล้ว ก็พอเนาะ มื้อนี้แม่จอยก็เอามาฝากไว้ส่ำนี้เดี๋ยว ประมาณสัก อีกอาทิตย์หนึ่งแม่จอยสิมาอัปเดตให้นะคะ ว่าตัวใหญ่ส่ำใดเนาะอันนี้ก็ประมาณเท่าหัวนิ้วก้อยมือ นิ้วก้อยนิ้วชี้ก็มีนะคะ แล้วแต่เป็นบางตัวเนาะเดี๋ยวอีกอาทิตย์นึงแม่จอยสิมาอัปเดตให้ว่ามันใหญ่ส่ำใดนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ต้องเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะก็ขอบคุณหลายๆทุกคนที่กดเข้ามาเบิ่งเนาะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เนาะอย่าลืมกดกระดิ่งไว้พร้อม เพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่จอยมาอัปเดตให้เนาะสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะ